สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ UFT TV นะครับ วันนี้เราจะมา
จะมาอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ ทำที่ซ่อนกล่องครับ กว่าจะคิดดักอ้าวค้าง ให้ตายสิ โอเค เราจะมาทำที่ซ่อนกล่องคราฟกันนะครับ เฮ้ยแล้วนี่ชาตินี้มันจะเสร็จไหมโอเคได้แหละ
ชาตินี้คงไม่เสร็จหรอกครับ
แล้วก็ วาง เอา redstone มาแล้วก็ redstone torch redstone repeater แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้เอาบล็อกไม้แล้วกัน แล้วก็กล่อง crafting แล้วก็ sticky piston จากนั้นท่านก็ เอาบล็อกไม้แต่ทำไมมันได้ crafting อย่างเดียว โอเค ให้ท่านวางแบบนี้ แป๊บนึงขาดอีก2อย่างนะครับ แล้วก็ให้ อะไรอะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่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 แบบนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้ แบบนี้ โอ้โห เจ๋ง และท่านก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ มันใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับ
ถ้าไม่ใช่ก็ว่ากันนะครับ
โอ้ มันใช่อยู่แล้วแหละ นี่นะครับ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ แล้วท่านคอยดูนะครับ กดปุ๊บ วงจรสลับ วงจรสลับ ทำแบบนี้ดีกว่าครับ แนะนำ ตรงนี้ห้ามวางค่ะ วางทีนึงเจ๊งอ่ะ เอ้ยทำไมมันเป็นสวรรค์อย่างนั้นนะ ฉันไม่ให้นายไปสวรรค์หรอก แบบนี้นะครับ
ให้ไปตกนรกครับ
ให้แบบนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะคัดนะครับ คัดไปตอนแบบตอนปกปิดอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วนะครับคัด
โอเคครับมากันต่อนะครับวิธีเล่นดิจิมอนมาสเตอร์
นะครับ มากันต่อนะครับ และท่านจะอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ นี่เอ้ยแป๊บนึงครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง แบบนี้ แล้วท่านก็ต้องทำบันไดลงมา ทำแบบนี้นะครับ
ไอ้ยะ
แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อ้าว
เฮ้ยปามพี่เล่นไม่ต้อง 580
นี่ครับ ทำตามนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ทำตามเลยครับ คนที่ได้ยินเสียงไม่ต้องไปสนใจเขาครับ นี่แบบนี้ครับ ยาฮู นี่ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็วางไอ้แสลบนะครับ ให้มันตรงกับสาย redstone นะครับ วางเข้าไปครับ ปุ๊บเห็นครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เห็นแต่กำแพงนะครับ แต่พอท่านเหยียบแถบปุ๊บ โอ้โห อยู่ดีๆกลายเป็นเจ้าหนี้เฉยเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย สวัสดีไม่ต้องสนใจนะครับ บ๊ายบาย